สวัสดีค่ะเบ้นยายอุ่นกกอกค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับแอดเบ้นนะคะเบ้นยายอุ่นกกอกนะคะ เมื่อกี้นะคะ ลุงพลนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเอิญอะยังนอเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเด้อเพิ่นจะว่าจังใดเนาะพี่ซันไซเพิ่นว่าแนวใด
จักบ่ฮู้เลยนี่ก็รอถามเจ้า
บ่ฮู้เลยบ่เอ้าคือว่าแนวนั้นล่ะ แจ้งอหลีได้นี่
ต้องตามไปดูครับ
โอ้
เดี๋ยวเราเดินตามไปดูก่อนฮะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่า
ลุงพลจะชวนทำอะไรเอ่ย
อัน ลุงพลนะคะพาไปเสลอเนาะอันมัน ปานติอันเพลินเริ่มนั่นนะฟังแน่หันหน้ามาแน่นี่ป้าติ
มีแต่คนบึกบึนนะครับ โดยเฉพาะคนนี้ครับ เนื้อแน่นเลยครับ
ใช่แล้ว
เนื้อแน่นจับตรงไหนก็แน่นไปหมดฮะ ผมนะครับ
ดอกไม้นะคะโอ้ปลูกดอกไม้ ตรงไหนร่มชอบ
FC ยังติดต่อพี่ต่ออยู่
FC
ขายของอยู่
ขายของก็ ขายธรรมดา เปิดธรรมดา
เนี่ยร้านกาแฟเลยผมไม่มีใครเปิดเลยเดี๋ยว
เปิดอยู่ เปิดก็มันไม่ได้ขายก็ไม่ได้มาเปิด แต่ถ้าว่ามันมี FC แบบเหมามาแบบ50 แก้ว 100 แก้วเนี่ยมันก็คุ้มอยู่ เพราะว่าลงน้ำแข็งวันหนึ่งนี่
หามุมไหนแล้วเนี่ย
120บาทได้3 กระสอบ
ไป
แต่ถ้าขายไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่น
มันยอดไปนั่งสั่งอยู่
หมูยอส่วนมากส่งลูกค้าประจำอยู่ทางสกลนคร กับกุชินารายเขาวงลูกค้าประจำ ที่เราเคยส่ง เพราะว่าหมูยอมันเป็นอาชีพหลักเนาะ แต่ร้านกาแฟเนี่ยมันเหมือนเป็น อาชีพ เราพยายามอยากให้เป็นหลักอยู่แต่มันก็เหมือนเป็นรองแล้วตอนนี้ จริงๆก็ตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็นอาชีพให้ลูกชายที่มาขายช่วงปิดเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วที่จอดรถข้างหน้านะครับ ก็แขกที่มาเยี่ยมแล้วก็ยังเข้ามาจอดได้เหมือนเดิมนะ
ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าทำรั้วไว้นี่ก็หนึ่งก็เพื่อให้คนที่มากรีดยางมันสะดวก และช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาตอนฝนยังไม่ตกมัน กลัวก้นบุหรี่ กลัวไฟป่านะว่าง่ายๆครับ และอีกอย่างแล้วก็อยากให้คนที่เข้ามากรีดขยะให้กรีดยางเขาอยู่ใน ส่วนตัวของเขา ส่วนนี้ก็ปรับปรุงก็ปลูกทองอุไรขึ้นเมื่อวานก็ขอบคุณที่ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่มาช่วยครับ อันนี้เมื่อถ้าทำแบบนี้ก็จะจอดรถกว้างขึ้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาดินมากบก็เอาท่อใส่มันก็เสียบเข้าทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้าได้หมดเลย
ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะครับเพราะเราอยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าบางทีผมก็อยู่ในบ้านนะผมไม่เห็น พระเจ้าไม่เห็นนะ
กุญแจรถ
ไปครับไง ไปครับไง
ต้องกิน
เอาโตโยต้าป่ะ เอาที่ซื้อไป
มันจะทุบไปกลมไปเบิดตอนแรกคือประกอบใช้ได้นี่
นั่นแหละให้ลุงจิมมี่ครับไปเลยคันนั้นให้ไปต่อเลย
เมื่อ
ต่อแป๊บเดียว ไม่ถึง10 นาที
จะกลับมาซื้อของเดี๋ยวค่ำ
เอา
แป๊
บเดียวไม่เกิน30 นาที
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ตัวน้อยเหรอ โอเคตัวน้อยก็ได้งั้น
จะได้ใส่ของเยอะ
หายากเด้อเนี่ยนะ
เอานกยูงจะนั่งนะนกยูงมาด้วยนะ
โอ้นกยูงไปด้วยต้องโตโยต้า
ให้นกยูงนอนข้างหลังไม่ให้งั้น
ก็ ถ้ายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่เห็นอะไรที่คุณกี่เขาพัฒนาทางนี้เนาะ
ช่วยกันค่ะจะได้
เราก็ช่วยกันเหมือนเดิมเนาะนะครับ แต่สวยนะต้นทองอุไรเนี่ยเมื่อวานผมว่าเอ๊ะคนจะมาปลูก งามมองไหนเนาะผมว่าผมจัดขึ้นว่าเห็นสับ
ปลูกรอบหมดแล้วครับข้างหน้าปลูก
แล้วกินกาแฟจะได้จิบชมวิวสวย
เอาไปเลยอีกบ่นี่
คุณแจ๋ลุง
เอายังไม่ให้ดีกว่า
ของลุงจิมมี่น่ะนกยูงนั่งไม่ได้นกยูงจะนอนข้างหลังเหรอลุงปูเสือนอนบ่
ปลูกโพงของพวกแปลงเลย
บอสเนี่ยเขามีสองบอสทั้งหน้าแล้ว
โอ้รถสปอร์ตลุงเมีย ลุงแม่ รถแกเป็นรถสปอร์ตอ่ะ
ก็
ขนของไม่ได้
นะครับที่ติดตามนะครับร้าน กาแฟกุกกอกนะครับ ทางลุงพลกับกาแฟกุกกอกเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเราจะไม่ทอดทิ้งกันเนาะ ที่ท่านใดที่เข้าใจผิดนะครับว่าลุงพลกับ กาแฟกุกกอกไม่ได้ มีปัญหาเนาะ
โอ้ที่มาเนี่ยบอกว่ามีปัญหากันแล้ว ได้ยินข่าวว่ายังไงครับ ก็
รถเข้ามาไม่ไงเนาะเราก็เลยบอกว่ามันไม่เป็นไรไม่ใช่ธรรมดาปกติเหมือนเดิม
ก็ให้จอดครับแต่ว่าที่ทำแบบนี้ก็คือต้องกราบเรียน FC ทุกๆช่องเลยนะครับว่า คือคนมันมาเยอะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ยูทูบเบอร์เนี่ยจำได้เลยมีพี่อ๋อมีพี่เนมมี กันไม่กี่คนนะครับแต่ว่าพอมากันเยอะปุ๊บ โลกมันเปลี่ยน ก็คือ ความเป็นระเบียบความอะไรมันก็ต้อง ใช้กฎกติกาอยู่ร่วมกันนะครับเพื่อที่หนึ่งก็คือเป็นการรักษานะครับความเป็นธรรมชาติความเป็นบ้านๆให้
มันแยกบ่ได้ระยะ
สองก็คือเพื่อที่จะให้ มันสะดวกครับเหมือนห้องน้ำมันใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่า เราก็ต้องการที่ทำให้ว่านี่คือเป็นที่ส่วนบุคคลแต่ว่าส่วนที่เป็นส่วนรวมอย่างจอดรถเราก็ให้เป็นเขตอาณาบริเวณว่าจอดเข้าด้านนี้ด้านนี้จอดเข้าด้านนี้ด้านนี้นะครับ มันเราไม่มีอะไร ครับแต่ว่าคือผมกับน้องนิวเนี่ยเรามีภารกิจที่จะต้องทำก็คือว่าเราทำหมูยอลูกชิ้นอยู่แล้ว ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าตั้งแต่ขึ้นมาเปิดร้านกาแฟกกอกเนี่ยลูกค้าลูกชิ้นกับหมูยอเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งครับเพราะเราให้ความสำคัญทางนี้กว่าทางนู้นครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ก็น้องนิวไม่ได้มาวันนี้ก็ เขาทำน้ำตกอยู่ที่นู่นเขาชอบทำก็แยกกันทำ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
พี่กี่
ครับ
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตอนที่ไม่ล้อมอ่ะมีคนเดินเข้าไปในบ้านผมด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ครับ คือบางทีก็คิดว่าบ้านพักพี่เหน่งเนี่ยเป็นห้องน้ำเป็นอะไรอย่างนี้
เขาเข้าไปถึงในห้องน้ำหมดเลย
ซึ่งมันถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้นะครับบางทีก็ เอาเดินเข้ามาเราไม่ได้พูดใครนะแต่ว่า ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วเรารู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าหน้าใหม่ๆบางทีผมก็ไม่รู้จัก
ผมก็เลยบอกพี่กีว่ามันบางทีมันต้องมีเป็นความเป็นส่วนตัว
ใช่ความเป็นส่วนตัว
ก็บอกพี่กีต่อมาก็เลยล้อมรั้ว
แล้วเราก็ไม่อยากพูดสิ่งที่มันทุเรศมากไปกว่านั้น อย่างกระบวยยางอยู่นะครับ มันน่าจะเป็นน้ำยางแต่เป็นน้ำอย่างอื่นอย่างนี้นะครับ เนาะเราก็ต้องใน ปกป้องสิทธิในส่วนของเราแบบว่า คนมากรีดยางบางทีเขาก็ไม่กล้ามากรีดเพราะเขาก็อายอย่างนี้นะครับก็เลยล้อมรั้วขึ้นมาแล้วก็เอาต้นไม้ขึ้นมาบังรั้วให้มันเป็นแนวรั้วที่มันสวยขึ้น ครับผมเพราะว่ายังไงคนก็ต้องมาเที่ยวที่กกอกเยอะก็ต้องให้เป็นหน้าเป็นตาของคนกกอกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของลุงพลป้าแตนด้วยไม่ใช่ว่าใครมาอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เขามองนู่นนั่นนี่ก็ไม่ มันเราก็รู้สึกไม่ดีนะครับ ที่ไม่เห็นที่ไม่อะไรก็คือไม่ใช่ว่าทะเลาะกับลุงหรือว่าทะเลาะกับใครนะครับ แต่ว่าเรามีภารกิจมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับ ใช่ยิ่งอาทิตย์หน้านี่ผมก็ไม่อยู่ทั้งอาทิตย์เพราะว่า ผมก็ต้องผลิตหมูยอไปส่งตามโรงพยาบาล 15 โรงพยาบาล แล้วก็โรงเรียนเด็กยากไร้นะครับ ซึ่งผมก็ได้รับมอบหมายจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ก็ ทางกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์นะครับ ก็ให้ทำตรงนี้ไปมอบให้กับ ตามโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเรามีภารกิจหลักอยู่แล้ว แต่ลุงพลก็จะรู้อยู่ว่า ถ้าไม่เจอผมมันก็ไปอยู่วัด แต่วัดอะไรผมไม่เอ่ย ผมชอบ
นี่นะครับ
อืมค่ะ
แต่ก่อนก็ไม่รู้จักลุงเพราะว่าผมไม่เคยขึ้นมาบ้านนะครับ
ก็
รู้จักแต่ป้าแตนนะครับ FC ทุกท่านเพิ่งมารู้จักกันก็ตอนครั้งแรกก็คือให้ลุงพลทำเอากอกล้วยออก ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าต้นกล้วยในลุงก็ยังเป็นคนมาปลูกไว้ เราก็ไม่ได้ทำลายนะครับ ใครอยากได้ก็เอาไปปลูก ไม่ต้องคิดอะไรมากก็บอกแล้วว่า ถ้ามีเรื่องอะไรมาถามน้องนิวน้องกิเลยนะครับ ในช่องกาแฟกกอกนะครับ เราไม่มีอะไรเราไม่ได้ผิดใจใคร แล้วก็ ไม่เคยคิดจะเป็นศัตรูหรือว่าเป็นอะไรกับใคร เพราะเราทำอาชีพค้าขายเราต้องเป็น
ขอบคุณ FC นะเมื่อกี้ก็ได้ฟังนะจาก F จากแอดกินะแอดกิแอดนิวนะแล้วก็ลุงพลแล้วนะคะที่ ได้เคลียร์ประเด็นนะคะหลาย ๆ อย่างนะก็พูดคุยนะในเรื่อง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะของในการดูแลพื้นที่นะคะ ขอบคุณ FC นะทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับเบนนะขอบคุณค่ะ
ก็เรียนให้ตรงๆว่า